สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเล่นเกม Mafia City กันนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมา สอนทำกิจกรรมนะครับ ชื่อว่าเทศกาลโอบอง โดยเทศกาลโอบองนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกว่ากิจกรรมโรมาจินะครับ ซึ่งเป็นเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับชาวญี่ปุ่นที่นับถือศาสนาพุทธ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะจัดตรงกับวันที่ 13 ถึง 15 สิงหานะครับ ยกเว้นในภูมิภาคคันโตจะมีการจัดขึ้นในช่วงวันที่ 13 ถึง 16 กรกฎาคม โดยชาวญี่ปุ่นนะครับที่นับถือศาสนาพุทธเชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ เป็นช่วงที่บรรดาวิญญาณของบรรพบุรุษนะครับ จะกลับเข้ามาจากนรกภูมินะครับ ซึ่งก็จะมีการจุดไฟรอรับที่หน้าบ้าน โดยมีการจัดสำรับอาหารเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีการละเล่น ซึ่งในวันสุดท้ายของเทศกาลเนี่ยจะมีการจุดไฟเพื่อส่งวิญญาณกลับนะครับ ครับ ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการเล่นแล้วก็ประโยชน์ของกิจกรรมโอบองกันเลยครับ กิจกรรมโอบองนะครับมีอยู่ด้วยกัน2อย่างนะครับ ก็คือกิจกรรมล็อกอินเทศกาลโอบอง ซึ่งจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมเช็ครายชื่อนะครับ เพื่อรับฮีโร่ใหม่ๆฟรีทันทีนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ง่ายมากนะครับ ใช้เวลาในการทำกิจกรรมน้อยมากนะครับ ก็มีประโยชน์สำหรับผู้เล่นเกม Mafia City นะครับ เราลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เข้ามาเหมือนมาเช็คชื่อครับ เข้ามาล็อกอินว่าเราจะทำกิจกรรมก็รับไอเทมได้ทันทีนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตัวฉลองเทศกาลโอบองนะครับ เพื่อรับของรางวัลมากมายฉลองเทศกาลโอบอง ซึ่งระยะเวลา2กิจกรรมนี้ก็ยังมีเวลาพอสมควรนะครับ การล็อกอินเนี่ยมีอีกประมาณ 5 วันนะครับ แล้วก็กิจกรรมฉลองเทศกาลโอบองเนี่ยมีอีก 7 วันนะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ การเล่นกิจกรรมนี้นะครับ เราก็ต้องมีบัตรนะครับ ของการที่จะเข้าไปเล่นเกมนะครับ โดยสามารถเล่นเกมได้สูงสุดเนี่ยใช้ 8 ใบนะครับ ซึ่งจะหาได้จากการทำกิจกรรมต่างๆ โดยกิจกรรมของเทศกาลโอบองเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 2 อย่างก็คือ การทดสอบความกล้านะครับ กับ การตักปลาทอง ซึ่งก็ ลองเล่นดูแล้วนะครับ ก็การทดสอบความกล้านี่ต้องใช้การคลิกแล้วก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ส่วนการตักปลาทองนี่ก็คล้ายๆกับงานวัดบ้านเรานะครับ ที่มีการตักปลาทอง ก็เป็นกิจกรรมที่จะได้คะแนนนะครับ เป็นเหรียญนะครับ แล้วสามารถที่จะมาแลกของรางวัลในร้านค้าฉลองเทศกาลเนี่ยนะครับ ซึ่ง ในส่วนของของรางวัลของการแลกเหรียญนะครับ ของเทศกาลโอบองนะครับ ก็ มีความน่าสนใจพอสมควรนะครับ ก็มีไอเทมที่ได้เยอะพอสมควรและก็ง่ายนะครับ เมื่อเทียบกับการได้รับคะแนนนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าก็จะมีคะแนนตั้งแต่ 500 1,200 2,000 3,000 และ 5,000 ตอนนี้ ผมกำลังทำกิจกรรมนี้ถึงตัวปลดล็อกไอเทมแพ็กเกจอยู่ที่ 3,000 แล้วจะสังเกตว่า ได้ไอเทมเยอะมากนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ ผู้เล่นเกม Mafia City ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าผู้เล่นเกม Mafia City นะครับชอบคลิปนี้นะครับแล้วมีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราคนทำคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ